การตัดสินออกมาเรียบร้อยแล้วครับอ้าวผอ.ประจำที่คุณลุงนะครับวันนี้ท่านลืมแว่นตาครับ หมายเลขที่ได้รางวัลชมเชยอันดับที่สองได้แก่ควายหมายเลข หมายเลขสิบห้าครับ
เจ้าขุนทองนะคะจากคุณวิทยาอารีเอื้อสหัสขันธ์กาฬสินธุ์ค่ะ
โอเคเอามาตรงนี้ครับให้พี่น้องได้เห็นครับ
ลูก
รางวัลชมเชยอันดับที่หนึ่งหรือรางวัลที่สี่ได้ควายหมายเลข หมายเลขสามสิบสามครับ
น้องเมืองโหวตค่ะจากวินัยฟาร์มควายงามเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
และควายที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองหรือรางวัลที่สามคือควายหมายเลข หมายเลข ห้าสิบสามครับ
น้องภูตะวันนะคะของคุณธนพลนิลขาว เค ที ฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ด
เหลือสองตัวครับคือหมายเลขสามสิบสองกับสี่สิบหกเอาควายมากลางเวทีข้างหน้า สามสิบสองเป็นควายมาจากไหนครับผอ.
สามสิบสองนะคะเป็นน้องเพชรอำนาจค่ะลูกพ่อเพชรเอกจากลัดดาฟาร์มควายงามอำนาจเจริญค่ะ
อำนาจเจริญนะครับอีกเบอร์หนึ่งสี่สิบหกครับ
สี่สิบหกนะคะน้องมนแคนค่ะลูกพ่อภูเขาไฟแม่อุบลนะคะจากโรงพยาบาลสัตว์ขวัญใจสัตว์เลี้ยงค่ะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
เอาละครับพี่น้อง อำนาจเจริญหรือกาฬสินธุ์จะคว้าชัยไปครอง หมายเลขสามสิบสองมาจากอำนาจเจริญลูกของ
หมายเลขสามสิบสองนะคะเป็นลูกของเพชรเอกค่ะ
เพชรเอกครับหมายเลขสี่สิบหกเป็นลูกของเจ้าภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ
จากกาฬสินธุ์
ค่ะ
พี่น้อง ถามดูว่าเก่งแค่ไหน ใครคิดว่าวันนี้แชมป์จะอยู่ที่อำนาจเจริญขอเสียงปรบมือหน่อย ใครคิดว่าแชมป์ต้องอยู่กาฬสินธุ์ขอเสียงปรบมือหน่อย ผมเชื่อว่าพี่น้องกาฬสินธุ์นั้นไม่คิดเรื่องนี้ครับ จะเอาแชมป์ไว้หรือให้เขาเรามีใจสูงอยู่แล้ว และแชมป์ ในรุ่นนี้ ฟันน้ำนม รุ่นจูเนียร์เพศผู้ควายดำได้แก่จังหวัด จังหวัด ให้มีส่วนร่วมนะจังหวัด จังหวัด ใครไม่ออกเสียงขอให้เป็นหมันจังหวัด จังหวัด แชมป์คือกาฬสินธุ์ครับ
หมายเลขสี่สิบ
สี่สิบหกครับ
สี่สิบหกนะคะน้องมนแคนค่ะ
และรองแชมป์
คือหมายเลข
จังหวัดอำนาจเจริญ
สามสิบสองนะคะน้องเพชรอำนาจค่ะ
ครับ กราบเรียนท่านประธานนะครับแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพอย่างสูงนะครับ สำหรับควาย ชุดนี้นะครับมีทั้งหมดห้าสิบกว่าตัวนะครับเราคัดเหลือประมาณสิบเจ็ดตัวแล้วก็รอบสุดท้ายคัดมาสิบตัวนะครับเราก็ ดูรายละเอียดต่างๆหลายลักษณะนะครับก็ ควายมีลักษณะที่คล้ายๆกันนะคือมีสวยเหมือนกันหมดนะคือเราดู ทุกส่วนนะครับทุกส่วนที่จะตัดสินมาเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านะครับตอนนี้เราก็ได้ควายห้าลำดับ ที่เห็นนี่นะครับที่ที่พิธีกรได้ประกาศไปแล้วนะครับ ควายหมายเลขสิบห้านี่นะครับหมายเลขสิบห้านี่ที่ให้เข้ามาได้รางวัลชมเชย อันดับห้าเนี่ยคือดูอนาคตเขาอะนะควายตัวนี้มีอนาคตแต่ตอนนี้ที่จริงแล้วอ่ะการเลี้ยงยังไม่ดี พอเท่ากับควายตัวอื่นนะแต่ว่าเราดูลักษณะไข่ดูลักษณะ ต่างๆแล้วความสูงแล้วนะฮะมันจะเป็นควายที่มีอนาคตที่ดีนะครับขอให้ไปเลี้ยงเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ส่วนควาย หมายเลขสามสิบสามนะครับที่ได้ชมเชยลำดับสองนะครับก็ คล้ายๆกันนะครับก็มีความสมบูรณ์ขึ้นมานิดนึงจึงชนะควายเบอร์สิบห้าไปนะครับสำหรับเบอร์ ห้าสิบสามที่ได้อันดับสามนะครับ ก็เป็นควายที่มีลักษณะสมบูรณ์ดีนะครับสมบูรณ์ดีนะครับ ความลึก ของลำตัว ต่างๆนะครับก็มีความ smooth นะคือกลมกลืนนะครับกลมกลืนดีนะครับ แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับที่ หนึ่งกับที่สองนะที่หนึ่งกับที่สอง ก็จะสู้ เบอร์สามสิบสองกับเบอร์สี่สิบหกไม่ได้นะครับ สำหรับ สองตัวนี้นะครับที่ ดีที่ที่คะแนนเป็นที่โดดเด่นนะครับคือความลึกของลำตัวนะความลึกของลำตัวเขาจะลึกแล้วก็มีความ กลมกลืนของลำตัวนะเมื่อเดินเมื่อแข้งขาก็ใหญ่นะตอนเดินก็ ลักษณะผ่าเผยนะ จึงให้รางวัล เบอร์สี่สิบหกเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็เบอร์สามสิบสองเป็นที่สองครับครับ
ขอบคุณครับท่านผอ นะครับอธิบายชัดถ้อยชัดคำครับตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทุกรางวัลครับพี่น้อง
ค่ะ
เปิดทางครับให้ควายเข้าหอเกียรติยศไปรับ
รางวัลนะคะ
รางวัลจากท่านนายก
ค่ะ
นะครับ
รางวัลรุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์สูงไม่เกิน